เอากราบสวัสดีพี่น้องพ้องปายพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแอร์น้อยขออนุญาตพากย์นะพี่น้องเด้อมื้อนี้พาเที่ยววัดภูจำปาสักพี่น้องสปปลาว ตอนนี้ก็กำลัง เดินหรือว่าย่างเข้าสู่ สู่ สถานที่พี่น้องเนาะ สบายดีวัดภูเป็นภาษาลาวโอ้กลับด้านพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเนาะ ทางด้านหน้าโซ่พี่น้องก็สิมี ที่เป็นขันเป็นโอเนาะเป็นลายมือลวดลายของลาวเฮาไม้ มีการขายเครื่องต่างๆพี่น้อง แล้วเราจะมาซื้อปี้แล้วนั่งรถไฟฟ้าพี่น้องเนาะ นี่ ที่มีหนองทางกลางพี่น้องเนาะ เลาะไป หลายผู้หลายคนพี่น้องเนาะรถไฟฟ้า ในจำนวนปีนี่ปีหนึ่งน่ะ คนหนึ่งสิบห้าพันกีบเนาะ สามพันกีบ คนลาวสามพันกีบต่างประเทศอาจจะเป็นสามสิบพันกีบพี่น้องเนาะ เฮาขี่รถไฟฟ้าเนาะ เลาะเข้าไป ก็สิประมาณเกือบ ครึ่งกิโลพี่น้องเนาะ แต่ว่าหนองนี่ก็ยาวเติบพี่น้องเนาะหนองสระ ทางขึ้นไปหา วัดภูจำปาสักพี่น้องเนาะสิมีสถานที่บนร้านอาหารเก่าเพิ่นเนาะแคมทาง แต่ก็เพิ่นบ่ค่อยได้ใช้พี่น้องเนาะ ใกล้ๆสิฮอดก็มีหนองบัวพี่น้องตอนนี้กำลังเริ่ม ใกล้สิทำความสะอาดเพื่อกะเกียมสำหรับใช้งานบุญวัดภูเนาะ มาฮอดปุ๊บพี่น้องเนาะ ขึ้นมา อันดับแรกขึ้นมาฮอดปุ๊บก็สิเห็น โฮงท้าวโฮงนางเพิ่นว่าโรงท้าวโรงนางเพิ่นว่าเป็นเป็นเฮือน หรือว่าพระราชวังเก่าแก่แต่ก่อนพี่น้องเนาะในสมัยตะกี้เนาะ โรงท้าวโรงนาง ก็บ่าวน้อยสิพาย่างเลาะกันหน่อยหนึ่งพี่น้องเบิ่งเนาะ ทางด้านหน้าโรงท้าวโรงนางแล้วก็มีต่างประเทศแขก ไปไทยมาพี่น้องเนาะ ก็สิมาเบิ่งคือกันพี่น้องก็โอ้ยมากมายพี่น้องหลวงหลาย มื้อนี้เป็นวันธรรมดา เป็นวันพุธพี่น้องเนาะ ไปหน่อยไปวันพุธพี่น้องเด้อ ก็สิบ่คนสิบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ก็มีอยู่แต่บ่หลายเพิ่นกำลังเริ่ม อ่าปฏิสังขรณ์หรือว่า ต่อเติมพี่น้องเนาะ เศษซากปรักหักพังที่มันบ่ดีเพิ่นก็เริ่ม อ่าเฮ็ดใหม่ให้มันจบมันงามให้มันคือ ออกคล้ายๆคือเก่าดั้งเดิมพี่น้องเนาะแกะสลักลาย ใส่หิน นี่พี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าโฮงท้าวโฮงนางเนาะสมัยโบราณสมัยขอมพี่น้องเอ้ย ก็หลายหม้องหลายบ่อนพี่น้องเบิ่งประตูที่เขาเริ่มเฮ็ดใหม่เนาะนี่ ตัวขาวๆนั่น อันใสๆนี่แม่น เพิ่นเริ่มเฮ็ดใหม่พี่น้องเนาะเริ่มต่อเติมตัวดำๆนั่นแม่นของเก่าดั้งเดิม มาแต่สมัยโบราณพี่น้องเอาไปพี่น้อง เล่านำกันว่าสิ ขั้นใดสิมีจักขั้นเนาะ นี่ทางเริ่มต้นขึ้นพี่น้องเนาะ แนมไปนี่ลาวเขาจะเอิ้นว่าต้นจำปาพี่น้องเนาะ ต้นจำปาลาวนะเอ่อจำปาขาว บางบอนประเทศไทยก็สิเอิ้นดอกลั่นทมเนาะพี่น้องเนาะ เสานี่ ที่เป็นแถวสองฝากข้างเพิ่นพี่น้องเบิ่งแหน่อันนี้เป็นพระ เนาะปู่เพิ่นเนาะ เฮาบูชาปู่เพิ่นแล้วก็ สิได้ย่างขึ้นเทิงพี่น้องเนาะนี่กำลังมา บูชาบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิมีคอยบริการเนาะให้แก่แขกนักท่องเที่ยวเนาะ บูชาบูชาคู่หนึ่ง สิบพันกีบพี่น้องเนาะหรือว่ายี่สิบบาทนั่นเองเอ้าหลังย่างคือพี่น้อง ว่าอยากนับขันพี่น้องนับบ่ได้เพราะมันเป็นหินเนาะเป็นหินเป็นพักน้อยๆหน่อย อ่ะมาฮอดพักนี้สินับจากพักนี้ขึ้นไปเนาะนี่ครับพระอาจารย์เพิ่นเนาะมานำกัน เลาะขึ้นไปวัดภูพี่น้องว่าตัวกล้องบ่น้อยก็สั่นขนาดพี่น้องเลย <laughs> ตอนย่างพี่น้องเนาะ ไม้กันสั่นบ่ได้เอาไปนำพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อผู้เบิ่งแล้วตาเลี้ยงตาลาย จะได้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเป็นหินสมัยโบราณเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นประดิษฐานนี่เอาขึ้นมาเฮ็ดได้จังใดพี่น้องหลาย นับคร่าวๆนี่สามร้อยกว่าขันนี่พี่น้องเนาะ เป็นพักเนาะสามร้อยพักเนาะ หินเนี่ยเป็นพักไว้ ขึ้นมาฮอดย่านนี้ต้องได้พักผ่อนหน่อยนึงพี่น้องเพราะว่าทั้งขึ้นมันสิสูงขึ้นอีกเนาะ สูงนี่ต้นจำปาเก่าแก่เพิ่นก็สิเอาอันนั้นเป็นที่ระลึกอ่าเรียกว่าเป็น วัตถุโบราณเก่าแก่เพิ่นเพิ่นสิบ่ถิ่มบ่ตัดเด้อพี่น้องปล่อยธรรมชาติไปเลยเลย ตามธรรมชาติเลยพี่น้องเลย บ่น้อยอ่านใบน้อยไปข้างนี้เป็นเทื่อที่สามที่สี่พี่น้องเนาะ เอาขึ้นมาขึ้นมาพี่น้องพาพี่น้องขึ้นมาเทิงนี่ ใบน้อยขึ้นมาแล้วเนี่ยพระอาจารย์ยังบ่ทันฮอดอยู่ มันสั้นหลายว่าซั่น <laughs> เห็นมีออกเพิ่นลบก่อนเพิ่นว่า ให้ไม่ออกลงซะก่อนว่าซั่น ไม่ออกสิลง นี่ แล้วมีห้านขายน้ำพี่น้องขึ้นมาฮอดแล้วเนาะมีต่างประเทศต่างประเทศแน่ลาวแน่ นี่พี่น้องที่เป็นแบบหอแจกเก่าแก่ตะกี้เนาะสมัยโบราณพี่น้องนี่ เขาจะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาเนาะ กราบไหว้ขอพรพระอาจารย์เพิ่นขึ้นนั่งก่อนนะ อ้าวเสียงโศกอ้าวถ้ามีพี่น้องคร่าวๆเนาะ บ่จบขอโทษขออภัยพี่น้องสบายดี